สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับต่ายนะคะ ก็ช่วงดึกนะคะ ก็ไม่มีอะไรนะคะ ก็ออกกำลังกายกันเนาะก็เบื่อๆนะคะ ก็เลยวันนี้จะมาเต้นเพลงนะคะ ก็มาดิคะของแอมมี่ลูกทุ่งไอดอลนะคะ มาดูกันเลยค่ะ
ข้องใจอะปะก็มาดิครับมีไลน์อะปะพูดมาเจ็บคอ ชอบใจอะปะก็มาดิครับแลกเบอร์ไหมอะอย่าให้ต้องรอ ยังโสดแถมดาวน์โหลดฟรีนิสัยดีๆไม่มีไวรัส ไม่ต้องมาใส่รหัสถ้าชอบก็จัดไปอยากให้เสีย ไม่ต้องสแกนนิ้วมือนะ ไม่ต้องสแกนใบหน้านะ เอาใจมาทาบกับใจบทมาบทไปก็ใช้ได้ละ โอ้ยโอ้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 ยโอ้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 ยฮัลโหลลำลำไงโอ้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 ยโอ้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 ยฉันคิดดังไปไหม ของใจอะปะก็มาดิครับมีไลน์อะปะพูดมาเจ็บคอ ชอบใจอะปะก็มาดิครับแลกเบอร์ไหมอะอย่าให้ต้องรอ มาเด้ เธอไม่ต้องเข้าตามตรอกและไม่ต้องออกประตูก็ได้ ลองปีนหน้าต่างดูไหมมันล็อกไม่ได้ยังไม่ได้ซอกอยากผอมก็ไปฟิตเนสนะ อยากเด็ดก็มาห้องเรานะ พูดแล้วยังมาทำเฉยจะจับทำเคยให้แม่ละนะ โอ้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 ยโอ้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 ยโอ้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 ยอร่อยลำลำไงโอ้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 ยโอ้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 ยฉันคิดดังไปไหมของใจอะปะก็มาดิครับมีไลน์อะปะพูดมาเจ็บคอ ชอบใจอะปะก็มาดิครับแลกเบอร์ไหมอะอย่าให้ต้องรอ มาดิ
Well, hear this now. I want everybody to just get lively now. All the party people in the place, just get up and rock and shock. Keep the fire blazing, hotter than hot each and every time. See?
ของใจอะปะก็มาดิครับมีไลน์ปะพูดมาเจ็บคอ ชอบใจอะปะก็มาดิครับแเข้าใจอะปะ ก็มาดิครับ มีไลน์อะปะพูดมากเจ็บคอ ชอบใจอะปะ ก็มาดิครับ แลกเบอร์ไหมอะอย่าให้ต้องรอ มาเด้